สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024-2025 ในสัปดาห์ที่ 7 วันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 คู่แรกคริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป 0-1 ค่ะ โดยลิเวอร์พูลได้ประตูจากโชต้านาทีที่ 9 นะคะ ขณะที่เวสต์แฮมเปิดบ้านเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไป 4-1 เวสต์แฮมได้ประตูจากอันโตนิโอนาทีที่ 1 คูดูสนาทีที่ 43 โบเว่นนาทีที่ 49 และพาเกต้าในนาทีที่ 69 ค่ะ ขณะที่อีฟสวิชทาวน์ได้ 1 ประตูจากดีแลบในนาทีที่ 6 ด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะฟูแล่มไป 3-2 นะคะซิตี้ได้ประตูจากโควาซิชนาทีที่ 32 และ 47 รวมทั้งโดกูนาทีที่ 82 ขณะที่ฟูแล่มได้ 2 ประตูจากเปเรรานาทีที่ 26 และมูนิตนาทีที่ 88 ค่ะ เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะบอร์นมัธไป 1-0 นะคะ โดยได้ประตูจากบัวนานอตเต้ในนาทีที่ 16 ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดค่ะเอาชนะวูฟแฮมตันไป 5-3 5 ประตูที่เกิดขึ้นของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้มาจากคอลลินนาทีที่ 2 การยิงจุดโทษของเอมโบโมนาทีที่ 20 นอกาดนาทีที่ 28 พินนอกนาทีที่ 45+2 และคาวันโยนาทีที่ 90 ขณะที่วูฟแฮมตันได้ประตูจากคุนย่านาทีที่ 4 ลาเซนนาทีที่ 26 และไอนูรีนาทีที่ 90+3 นะคะ ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 ค่ะ อาร์เซนอลได้ประตูจากฮาวเวิร์ดนาทีที่ 58 มาติเนลลี่นาทีที่ 68 และซาก้านาทีที่ 88 นะคะ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันได้ประตูจากอาเชอร์นาทีที่ 55 ในขณะที่คู่ระหว่างเอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสมอกันไร้สกอร์ 0-0 ค่ะ ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 สัปดาห์ที่ 7 ยังแข่งขันไม่ครบทุกทีมนะคะณตอนนี้ลิเวอร์พูลนำเป็นอันดับที่ 1 จากการมีอยู่ 18 แต้ม อันดับ 2 คือแมนเชสเตอร์ซิตี้มี 17 แต้มค่ะ เท่ากันกับอาร์เซนอลอันดับที่ 3 นะคะ ส่วนเชลซีอันดับที่ 4 ลงแข่งไป 6 นัดมี 13 แต้ม เท่ากันกับแอสตันวิลล่าอันดับที่ 5 ค่ะ 6 นัด 13 แต้มเช่นเดียวกัน ขณะที่อันดับที่ 6 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด 7 นัดมี 12 แต้มนะคะ ฟูแล่มอันดับที่ 7 ค่ะ 7 นัดมี 11 แต้ม ขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับที่ 8 ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในคืนนี้นะคะ 6 นัดมีอยู่ 10 แต้มค่ะ ตามมาด้วยเบรนท์ฟอร์ดนะคะ อันดับที่ 9 ค่ะ 7 นัดมี 10 แต้ม อันดับที่ 10 ไบรตัน 6 นัดมี 9 แต้ม เช่นเดียวกันกับ Nottingham Forest นะคะ อันดับที่ 11 เนี่ยลงแข่งไป 6 นัดมี 9 แต้ม เวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ 12 ค่ะ มี 8 แต้ม อันดับ 13 บอร์นมัธนะคะ มี 8 แต้มเช่นเดียวกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่ 14 ค่ะ 6 นัดพวกเขามี 7 แต้มนะคะ เลสเตอร์ซิตี้คว้า 3 แต้มแรกได้สำเร็จค่ะ อันดับที่ 15 นะคะ มีอยู่ 6 แต้ม ส่วนเอเวอร์ตันอันดับที่ 16 ค่ะ มี 5 แต้ม อิปสวิชทาวน์อันดับที่ 17 มี 4 แต้ม คริสตัลพาเลซอันดับที่ 18 มี 3 แต้ม เซาท์แฮมป์ตันอันดับที่ 19 และอันดับที่ 20 คือวูฟแฮมป์ตัน มีทีมละ 1 แต้มค่ะ ไปดูโปรแกรมการแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 ในวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 เป็นการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 7 นะคะ เชลซีพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา 20 นาฬิกาและเวลาเดียวกันแอสตันวิลล่าพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ ส่วน 22 นาฬิกา 30 นาทีเป็นคิวของไบรตันเปิดบ้านพบกับสเปอร์ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ